ได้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 
ว่า
อ่ะ ไป อ่ะแล้วก็นะคะ วันนี้รางวัลอะไรยังไงบ้าง
วันนี้มารับรางวัลเอ่อ Breakthrough Actor ครับก็ของเราสองคนจากซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียนแล้วก็พระจันทร์ไก่ครับ ที่คิว
รู้สึกยังไงบ้างคะ
นะครับ
รู้สึกกับรางวัลนี้บ้าง
ครับดีใจมากเพราะว่าเราตั้งใจอ่าทั้งสองเรื่องเลยครับเป็นซีรีส์ เรื่องอ่าอาจจะเป็นเรื่องแรกๆในชีวิตเลยที่ได้รับบทนำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจครับเพราะว่าเราทุ่มเทมากแล้วก็ดีใจที่แบบว่า จี คิว นะครับเห็นคุณค่าของเด็กสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นกำลังใจให้เราทำผลงานต่อไปไหม
มากครับมากมากเลยก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าทำผลงานให้มันดีครับพัฒนาตัวเองให้มันดีอะไรเงี้ยเพื่อ อยากได้รับรางวัลอีกอะไรเงี้ยใช่ใช่
ถ้ามีซีรีส์เรื่องต่อไปจะกดดัน
ครับ กดดันครับ มีเรื่องต่อไปแล้วครับกำลังเวิร์กช็อปอยู่ใช่ชื่อ My Love Pick Up ครับ
อ่ะ
fitting ไปแล้วนะเป็นไงบ้าง
ใช่ปะเรื่องที่
อะไรครับ
fitting ไปแล้วใช่ไหมเรื่องนี้
fitting workshop ไปแล้วครับ fitting ไปแล้วด้วยครับก็ ก็เจมีไนน์จะเป็นแบบว่า character แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่นแหละก็จะเป็นซึนๆหน่อยซึนๆหน่อย
อ่าซึนๆหน่อย
ทรงนิ่งๆพระเอกเกาหลีเอ๋
อ่า
อ่ะ
พระเอกญี่ปุ่นพระเอกญี่ปุ่น
เอ้ย ก็ก็ใช่
พระเอกไม่หมายถึงว่าทรงประมาณทรงพระเอกเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ทรงว่า เออทรงว่าโอป้าโอป้าน่ะ
บ้าบ้า
อ่าใช่
เออเออ
งั้นต่อไปนี้ก็คือเรียกโอป้าเลย
แต่
โอปป้าเจอ่าโอปป้าเจมีไนน์
ยา ส่วนโฟร์จะเป็นแบบ
เป็นแบบว่าน่ารักน่ารักเลยแบบเอาเลย
เออ energy เยอะๆการ์ตูนการ์ตูนเลย
ใช่
เออ
ใช่
ก็เหมือนสองคนเริ่มอิน character เจมก็เริ่มอินกับ character
ก็ แยกกันครับเจมีไนน์เจมีไนน์ครับกองทัพก็กองทัพครับ
ครับ
อ่า
ใช่แต่อาจจะผมอาจจะอาจติดอาจติดมาบ้างเพราะว่าเวลาแสดงมันก็จะติดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วของโฟร์เป็นยังไง character
character จะเป็น
เรื่องนี้เออเขาเป็นป้าเราเป็นอะไร
เราเป็น อบอบ
เป็นกบ
แล้วอะไรเดียก็ ก็ก็เป็นคนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไร
ใช่คนน่ารักเลย
ก็คือไปใช้ชีวิตใช่ไหมคะเป็นคนน่ารัก
ใช่
ถามกันนิดนึงก็คือเรารับบทนำแล้วก็ทำเรื่องแรกเลยอย่างเงี้ยแบบประสบความสำเร็จถือว่าประสบความสำเร็จเนาะกวาดรางวัลมาอะไรอย่างเงี้ย ไงบ้างแบบ
เขิน เขินจังเลยเวลาแบบว่า ชมสัมภาษณ์เลยใช่ก็ดีใจครับดีใจ
อะไรนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยถามว่าอะไรนะ
ไม่เขาบอกว่ารู้สึกยังไงที่แบบว่าซีรีส์ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
แบบสองเรื่องเลยแบบมีแต่คนทั้งทั้งได้รางวัลแล้วก็มีแต่คนชมอะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้วครับดีเลย
ใจฟู
เออใจฟูดีใจเพราะว่ามันก็เป็นผลงานที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมาทั้งนักแสดงทีมงานด้วยทีมงานเขาเก่งมากๆครับก็
หายเหนื่อย
เอ่อดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบในผลงานที่เราทำออกมาก็พยายามทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยครับ
เราก็หวังปีหน้าไหมเอ่ย
ปีหน้าครับก็อยากให้ ก็อยากให้ประสบความสำเร็จอ่ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็ อยากให้มีคนดูเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แฟนต่างชาติดูเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเป็นซีรีส์แบบว่ารีเมคด้วยอะไรอย่างเงี้ย ครับฝากด้วยนะฝากทุกคนด้วยนะ
ที่บอกว่าดัง
อ๋ออะไรนะ
ไปบิ๊กเมาน์เทนมาเป็นไงบ้าง
อ๋อเป็นครั้งแรกครับที่ไป Big Mountain ในฐานะศิลปินแล้วก็ฐานะคนดูด้วยครับ
อ่า
ไม่เคยไป Big Mountain มาก่อนเลยเคยไปไหม
ไม่เคยก็
เออครั้งแรกครั้งแรก
ใช่รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจะต้องจำตลอดชีวิตเลยเป็นวันที่ต้องจำตลอดชีวิตเพราะว่าได้ทั้งแบบว่าอยู่บนเวทีแล้วก็มองคนข้างล่างอะไรเงี้ยแฟนคลับดูอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนข้างล่างที่มองขึ้นมาบนเวทีอะไรเงี้ยไปดูพี่เจฟซาเธอร์
คนเยอะมากดูเจเนเตอร์
ใช่สนุกมาก
เหมือนเป็น festival ใหญ่สำหรับแบบว่าดนตรีเลย
คือเป็นที่
ใหญ่มากใหญ่มาก
แล้วปีหน้า
ปีหน้าครับครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเหมือนกันครับในฐานะคนดูและในฐานะคนเล่นบนเวทีครับ
แต่เขาบอกว่าเขาใหญ่หวานมาก
อะไรครับ
หวานมาก
เขาใหญ่หวานมาก
เขาใหญ่หวานมาก
อ๋อไอคลิปที่ผมแบบว่าคอแล้วก็แบบว่าไอ้ไอ้เจมีไนน์ใช่ไหม อ๋อ
หวานไหมหวานไหม
ไม่ไหวก็เพื่อนกันก็ถ่ายคลิปด้วยกันได้ปะใช่ปะ อ่ะ
ไม่ก็อ่ะ
เขินหรอ
ไม่ไม่
หรือว่าคุณคิดอะไร
no no คุณไม่เคยรู้จักการถ่ายคลิปไปด้วยตอนอยู่บนข้างล่างแล้วก็ดูศิลปินที่ชอบอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็ใช่ไง
ไม่ใช่เหรอไม่เป็นอย่างนี้
ก็ใช่ไงผมก็ถ่ายคลิปคุณด้วยไงอะไรไงมันก็เขาก็เลย
เออแล้วทำไมไม่เอามาลงไม่เอามาลง
ฮะ
ไม่เอามาลงอ่ะ
ถ่ายเก็บไว้ดูคนเดียว
เอ้าแล้วคุณไม่อยากแชร์ให้คนอื่นคนอื่นเขาอยากดู
ไม่เอาผมอยากเก็บความน่ารักของเจมีไนน์ดูคนเดียว
เอา เป็นไงล่ะจิ้นสุดๆไปเลย
ไม่หรือว่าต้องโอกาสพิเศษอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่า
ครับ
เอาไว้ดูคน
การครบรอบครับ
อ่าครบรอบอะไรอ่ะ
ครบรอบอะไร
เขาเริ่มอะไร
ครบรอบเป็นแฟนกัน
ไม่จ้า
อะไรนะ
เพราะว่ามึง
ไม่ใช่เหรอ
กูไปเป็นแฟนมึงตอนไหนครับ
โอ้ยพูดขาพูดขา
ชินไหมเหรอ ไม่ไม่ชิน
คุณเอาคำถามอะไร
ยิ่งยิ่งไม่ชินที่มันจะมีเทรนด์แบบเจมีไนน์โฟร์ทเป็นแฟนคลับเนี้ย
อ่ะจริงเหรอมีด้วยเหรอ
มีคุณไม่ดูทวิตเตอร์เลย
ไปดูเหรอ
อะไร ผมเป็นชาวทวิตเตอร์อยู่แล้ว ส่องดูทุกอย่าง
เขารู้ เขารู้ได้ไง
ก็รู้ว่า
เขารู้ได้ไง พอแล้ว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 
หนักแล้วเพื่อนกู
ยังไงคะ
ฮะ
อ่านไปเขินไปหรือว่ายังไง
อ่านไปก็ เอ่อว่าจินตนาการของคนดีดีครับ <laughs> อะไรครับ เอ่อจริงหรือเปล่าไม่จริงผมไม่ได้เขินผมเป็นคนที่ยิ้มง่ายและหัวเราะง่าย
ครับ ก็เวลาแบบว่าก็นั่งตู้อ่ะผมผมจะไปกอดก็ก็ไม่ไปกอด
อ๋อ ก็เป็นอะไร
ก็ผมอยากกอดคุณนะให้กอดไม่ได้เลย
เออ
ไม่ใช่ก็แต่ว่าผมนั่งข้างหน้าไงแล้วผมก็เออนั่งกับเจ้าตาแล้วผมก็เหงา
ไม่
ผมก็เลยบอก
ผมอยู่คนเดียวผมอยู่ข้างหลัง
ไม่
นั่งกระตังอยู่สรุปปีนมาข้างหลังเพื่อจะมากอดงงเพื่ออะไร
เออ ก็บอกว่า ก็เหงาไปก็ขอกอดหน่อยไม่ได้
กอดสตังค์สิคะ
ถ้าคุณไม่คิดอะไรกับผมคุณก็ให้ผมกอด
What แล้วไม่กอดสตังค์อะสตังค์ไม่คิดอะไร
อะไรครับ
สตังค์ก็ไม่คิดอะไร
กอดแล้วผมก็กอดปกติไง
ฮะ
เอาหึงเอาแล้วตา
เจมส์อะไรอะเจมส์คิดอะไร
เออเออ โอ๊ยเขินจังเลย โอเคไหม
เฮ้ยมีช่องสามด้วยครับ ตาแล้ว
<laughs>
โอเคได้
ได้แล้วแหละ
เราขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะเออขอบคุณแฟนๆหน่อย
ก็
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณขอบคุณ จี คิว ครับที่ให้รางวัลนี้กับเราครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ support ผลงานที่พวกเราปล่อยออกมาเรื่อยๆครับทั้งใน part การแสดงและ part การเป็นศิลปินด้วยครับก็มีอะไรเยอะแยะเลยที่จะตามมาในปีหน้าๆนะครับก็อยากให้ทุกคนตามกันต่อไปเพราะว่ามีอะไรน่าสนใจอย่างแน่นอนครับ
ครับ
My Love Mix Up ไงซีรีส์ไง My Love Mix Up
อ๋อ อ๋ออ๋อ ใช่ขอบคุณ จี เอ็ม ที ต้องขอบคุณอยู่แล้วขอบคุณทุกวันในในทุกๆวันฝังในใจอยู่แล้วครับ จีเอ็ม
อ่า
ที วี ครับขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กสองปีนะครับมาเล่นซีรีส์ครับใช่
อะไร อวยพรปีใหม่เหรอ อ๋อเอ่อ Happy New Year นะครับ ถึงว่าตอนนี้จะยังไม่ New Year ก็ตามนะครับ แต่ว่า ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีหน้านะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของปีนี้นะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงมีงานเยอะๆ แต่ว่าไม่เหนื่อยนะครับ เงินเยอะเงินทองไหลมาเทมาครับขอบคุณครับ
ครับคล้ายอ่าคล้ายๆกันอ๋อ insert อ๋อ ครับครับเหมือนกันครับอ่า อ่าอวยพรน่าจะมีคนอวยพรอยู่แล้วอยากให้ระมัดระวังตัวช่วงปีใหม่ด้วยครับใช่จะไปเที่ยวอะไรก็คิดเยอะๆครับก่อนที่จะ
กองพี่หน่อยนะ